สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะ จากช่อง Rose Travel คลิปนี้จะมาดูวิธีการแก้ไขการอัปโหลดรูปโปรไฟล์ลงเพจ Facebook ของเราไม่ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ เข้าที่ Facebook ก็เลือก 3 ขีดด้านขวาบนสุด แล้วก็เลือกคำว่าเพจของเพื่อนๆนะคะของรถเนี่ยชื่อ Rose Travel เนาะก็คลิก Rose Travel ก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ เป็นหน้าเพจFacebook ของรถเนาะ ก็มาดูตรงนี้นะคะที่เขามีคำว่าชื่อเพจเรานะคะ Rose Travel เนาะแล้วก็จะมีรูปตัวคนเนาะตรงนี้แล้วก็มีคำว่าบวกเราลองกดที่บวก แล้วก็เลือกด้านล่างนะคะ เลือกรูปโปรไฟล์ใหม่เนาะ ก็จะเข้ามาหน้าแกลเลอรี่นะคะ ให้เราเลือกรูปโปรไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดนะคะ สมมุติว่ารถเลือกรูป นี้นะคะ
แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยด้านบนนะคะ
เขาก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะ ขยายหรือว่าทำให้มันเล็กหรือว่าจัดมุมรูปให้มันโอเคนะคะ จากนั้น
กดบันทึกด้านบน
พอเรากดที่คำว่าบันทึกด้านบนนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็คืออัปโหลดไม่ได้เนาะ แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปทำการอัปโหลดรูปโปรไฟล์เพจนะคะ บนคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แทน การใช้มือถือเนาะรถไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงอัปโหลดไม่ได้นะคะ บนมือถือ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่โน้ตบุ๊กของรถกันนะคะ วิธีการอัปโหลดรูป
ค่ะมาดูกันบนโน้ตบุ๊กของรถนะคะ ก็เปิดหน้าเฟซเราขึ้นมานะคะ เราก็เลือกที่ เข้าไปเพจของเรานะคะ ชื่อ Rose Travel นะคะ เพจรถเนาะเสร็จแล้วนะมันก็จะมีด้านหน้าเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัว กล้องถ่ายรูปเราก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกแก้ไขรูปโปรไฟล์เนาะ แล้วก็เลือกรูปที่เราจะอัปโหลดนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆเข้าไป เอารูปที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวรถก็จะ เลือกรูปเนาะ ก็จะเอารูปที่อยู่ในคอมเนาะ เอารูปนี้ก็ได้นะคะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะก็ดับเบิลคลิกนะคะที่ตัวรูปเนาะมันก็จะขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราก็ปรับ ให้มันเหมาะสมนะคะ ให้มันสวยงามเนาะ ปรับรูปให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่บันทึกสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ รูปนะคะก็จะ ทำการอัปโหลดนะคะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็อัปโหลด รูปโปรไฟล์ของ เพจ Facebook ได้แล้วนะคะ ตอนแรกเราทำในมือถือมันไม่ได้เนาะเรามาทำในคอมพิวเตอร์แทนเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาตอบสวัสดีค่ะ